ธันวาคม กที่วัดมาปริงนะครับ ลูกลูกล้านล้านญาติพี่น้องกันรวมกัน เป็นเจ้าภาพนะครับ ที่คืนนี้คืนสุดท้ายเช่นเดียวกันสำหรับงานบำเพ็ญกุศลศพของคุณแม่พิมพ์นินรัตน์ อายุเก้าสิบห้าปีนะครับ ท่านได้จากไปด้วยความชรา เจ้าภาพตั้งศพสวด บำเพ็ญกุศลแก่บ้านลูกเบ้านะครับ ข้างโรงเรียนบ้านต้นยาง ตำบลทานอนอำเภอคีรีนิคมสุราษฎร์ธานีคืนนี้คืนสุดท้ายนะครับ กาเป้าวันเบอร์ออกกับที่หกธันวาคม ที่วัดต้นยาง ตำบลทานอนอำเภอคีรีนิคมสุราษฎร์ธานีนะครับ ที่ลุงชาปาลัก ปาข้าวปาคราวกันมา อีกหนึ่งทานงานศพคุณแม่ส้มจิตแสงประดิษฐ์ อายุแปดสิบห้าปีนะครับ แม่ของอัดเยาวราช ลานข้าวพัดปูลังลาดแม่ครูตรงลาดลางนั่นแหละ ท่านได้จากไปแล้วนะครับ ตั้งศพแก่วัดธรรมบูชา อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีกับ